อุ้ยกอนี่จ้ะพี่น้อง อืมมันงามจ้ะ งามงามจ้างามแฮงจ้ะ
ถือว่าหมานอยู่ครับพอได้อยู่เนาะ
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้าพบกันในวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องเขาเลาะป่าคือเก่าจ้า
ครับผมกับปลาบะน้องเมฆคือเก่าแล้วครับพี่น้องตำบลห้วยขาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลครับ
กับไปลุ้นไปชมเฮาสองคนจ้าพี่น้องหลุนน้ำสาวอยู่บ้านในเมืองจ้ามื้อนี้สิได้เก็บเฮ็ดอีหยังแน่เนาะจ้าเนาะไปกันเลยจ้า
ไปครับ
ขาลายเลือดจ้า เขาสีชมพูจ้า เก็บเป็นมือที่สามเลยจ้ะ อุ้ยโกนี่จ้ะพี่น้อง อืมมันงามจ้ะ งามงามจ้า ดอกใหญ่ๆจ้ะ สองสอง
อืมสองเนาะว่าแต่ดอกหนึ่ง
อ้าวมาแล้ว งามแฮงจ้ะ เอาไข่ๆพิสูจน์เบิ่ง
พิสูจน์แล้วครับ บ่เป็นตาแม่นเนาะ
อ้าวลองเบิ่ง
นะบ่แม่น
บ่แม่น
มาเอาของแท้เพิ่น
อืม ของแท้เฮาเนาะ จ้ะพี่น้อง ขาเพิ่นอยู่จั่งซี้จ้ะ หากหลายๆ เพิ่นพอน้อยจ้า สองจูมจ้ะ อืมดอกนี้เป็นสาวเต็มที่จ้ะ ใช้ขาอยู่ใช้ขา อืม อุ้ยงามงามจ้ะ สองจ้ะต้นใหญ่
มันเห็นมือก่อนสิไข่เนาะ
แม่นจ้ะ แกงได้อยู่ ผึ้งดำจ้ะโอ้ใหญ่ไว้อยู่ตัวนี่ รถดินจ้ะ ไม้นี่มื้อวานเราบ่ได้มาจ้ะ เอาเบิ่งสิมีหลายมีน้อยส่ำใด โอ้ ดิ
นี่ข้างหน้า
นี่บ่
เห็นบ่
แม่นบ่ นี่บ่
แม่
อุ้ยงามแฮง ดอกยังงามอยู่จ้ะ เป็นบางหม่องหน่อยเนาะ
ครับผม
โอ้ยดอกนี่ ผี
เป็นไข่น้อย
แม่นจ้ะ ให้อ้ายลบหลัง ดูดิ นี่นะ
เอาตัวนี้ก่อนนี่เห็นเลย
เห็น
นี่เลย เห็นบ่
นี่บ่
นี่
ตัวนี้ก็เห็นแล้วสั่น
เอาเลย
ถือ
อืม ขวามองเป็นเหงาใครอยู่
ได้ดอกนึง ดอกหน่อยดอกใหญ่เนาะ
ครับผม
เกิดเรื่อยๆจ้ะ เพิ่นคือเขามาอยู่ไหนแท้โอ้บ่ได้จ้ะ
ครับ
อุ้ยงามแฮง ดอกหน่อยยังมีอยู่เลยอ้ายเบิ่งแน่นี่
แม่นบ่
จ้ะ อีกสองดอก อืมใส่นี่พอดี โอ้บางอย่างเกือบตกใส่หัวเพิ่น พี่ อุ้ยนี่จ้ะ พี่ อีกดอกนึง
เอาตัวนี้บัด
ไหน
นี่สองดอก
บ่เห็นได้นี่ <laughs> ฝนก็บ่คันตกมานี่สามมื้อแล้วเนาะ
ครับผม
ถ้าฝนตกมาอีกสิไคอยู่จ้ะ ตัวนี้เพิ่งเขาน้อยพี่ทั้งพี่
สองเลยทั้งหนึ่งอีก
เฮ้ย
น้ำกันนะ
บ่แล้วสิมาเอาตัวผีพี่ได้บาดนี่นี่ สีก็คือใบตองโพโล ผึ่งเหลืองจ้า สี
อืมมันดอกใหญ่เนาะ
จ้ะ แกงแสบเด้อจ้ะ สองผลได้ อีกดอกจ้า คันว่าสิเบิดก็มีดอกหน่อยแซมจ้ะ เรื่อยๆ
แต่ว่าดินเริ่มแห้งเนาะแม่ป้ามิ
แม่นจ้ะ
เริ่มแห้งแน่ครับ นี่ครับ งามเนาะ
จ้า
สีเข้มดีครับ พิสูจน์เบิ่ง เฮ็ดอิหยังหมวกแดงๆอ๋อ
แดงสี โอ้แมน แดงข้ามขาเตี่ยคือจอยแต่ค่ะ อืมสองจ้ะ พี่ดอกสามอ่ะ บ้านก็ได้เก็บหกเจ็ดดอกเนาะ
แม่นครับ
อีกดอกนึง
เห็นบ่
นี่จ้ะ
โอ้เห็นแต่หัวแดงๆ
แต่ของแถมพร้อมไว้ นี่ของแถมเฮา
ออกไปนำกันเลยเนาะ
จ้า
พอแล้วบ่
พอแล้ว
อุ้ยดูปากหกเลย <laughs> เออขย้อนเห็นเนาะแม่ปะมี
พี่ได้เห็นแต่พี่ได้
นี่
เห็นแต่พี่ก่อน นี่
รุ่นรุ่นเก่าเนาะ
จ้ะ โอ้ยังแกงได้อยู่นะ
นี่รุ่นใหม่ครับ โอ้เต็มสอนเด้อเห็นมาหน่อยก็ได้
พอดีพอดี
นี่เลยเล่ง
แดงครึ่ง
มาอยู่ไหนบางหัน
โอ้ มีไต่ตองเด้
โอ้แวบเดียวครับอุ้ยคันจังสีงามครับ
แดง เต็มที่เพิ่นเนาะ
ครับผมอือ นี่ดอกเป็นไงผมซองเบิ่งเลยเด้อพี่เนี่ย บ่เห็นครับ
อ๋อตาอายบ่ดีมื้อนี้
พอเป็นหมู่บ่เอ้ย
<laughs> สะสมจ้ะพี่น้องมื้อนี้
งามอยู่ครับ นี่บ่
โอ้ยเวียด บางทีละอายเนี่ย นี่อีก
อีกเนาะ
จ้ะ
แบบน้อยๆครับ แต่ถ่ายให้เบิ่งแต่ตอนอันยังน้อยๆนี่แหล้วครับพี่น้อง ตอนใหญ่บ่ได้ถ่ายเลยเนาะผมนี้เนาะ <laughs> นี่ครับ เอาเลยสำแกงได้เลย
เอาเลย
ถ่ายดอกน้อยมือได้บ่ได้เก็บเลยครับ
อืม แดงซี่จ้ะ มันมันกลับมาออกอีกรอบบ่ เอ๊ะ
บ่ได้นำเบิ่งคักๆเนาะ
นี่จ้ะ
ได้ละ
เดี๋ยว
โอ้งามครับได้
หุ่นอีกดอกหนึ่ง
ดีบ่
โอ้โห ได้ดอกแล้วเนาะ
ครับผม
หัวก็ไม่สิได้นำเฮ็ดอันนี้ละบ่
คืออยู่ดอก
เอ๊ะ พี่ อุ้ยใส่นี่
ครับพี่น้อง
ย่างถ้าฝนมาอีกรอบนี่สิไคอยู่ สิได้เก็บหลากหลายอยู่เนาะ
ครับผม
จุ่มจ้ะ เอาสะสมจ้ะ สะไปสะมา เต็มตาก็เป็นได้ จังได๋จังอยู่เป็นแปลน
ใช่นะ
มึงแน่พุ่น
โอ้ย เอาเลย เห็นจังสีของใคร
แม่นจ้ะ ใต้ต้นสะแบงดอกใหญ่ขาใหญ่ เฮ้ย ผลอีกจ้ะพี่น้องดอกนึง อืมใส่ต้นสะแบง เบิ้ง ดอกเห็ดพุ่นน่ะ
ต้องใส่กำลังครับโอ้โหดอกนึง
อืม นี่อีก
โอ้ ตกตะแบงต้องใส่กำลังครับ
เอ้า
ต้องออกแห้งเปิดเนาะ
สลัด
นี่ละ สองใบกรุ๊ปกัน
<laughs> อุ้ยงามแฮงเนาะฝนจ้ะ
ครับผม
ใบตองขึ้นจ้ะพี่น้อง
ทางไหนดอกนึง
อีกดอกหนึ่ง
เห็นดอกคุณ
มื้อนี้ห่างแฮงหน่อยเนาะ
ครับผม เปลี่ยนเห็ดชนิดใหม่อีกบ่ ยังเอ้ยสิเกิดบัดนี้เนาะ
เพิ่มพลัง
กินบางอย่างครับ
หลังจากเพิ่มพลังแล้ว ง่วง พอเราคู่กันตัวนี้
รุ่นเด้อนะครับ ได้บ่ละแม่มัน
ได้ มาไปเอาสาวนักเรียนบัดนี้
นี่ดอกหนึ่ง หายไปไหน
โอ้บ่เห็น
บ่สาวนักเรียน
แม่นสาวนักเรียนพี่เลย
สองนะข้างในอีกดอกนึง
ตัวนี้นักเรียนโค้ง <laughs> แดงซี่จ้ะ
ลองเข้ามานำเบิ่งเนาะ
แม่นจ้ะ ตอนได้แบบนี้จักหมู่หนึ่งใหญ่ๆนี่บ่ แดงซี่ตากแดดจ้ะ ก็บ่แม่นว่าสิออกหลายจ้ะ
ตัวให้นำเนาะ
แม่น ดินบ้านน้องเมกเริ่มแห้งแล้วจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดกระหางเนาะ
จ้ะ พี่ ออกนำกันเลย จุ่มนี่ สี่ดอกหรือสาม
สามเห็นสาม
เห็นขาสามบ่
บ่ได้แล้วดอก
บ่ได้เนาะได้เป็นเสือ แดงซี่จ้า หมูนี่หาดอก ดอกนึง ที่เหลือเห็นดอกนี่เด้เหลือไอ้เพิ่น พุ่น อืมสองตัวนี่ นั่น ลบหลังดอกนึง ดอกหกจ้ะ
ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้า มื้อนี้ได้ใส่ตาเดียวจ้ะพี่น้องเบิ่งผลงานโดยรวมด้วยจ้า
ผลงานของเราก็สิเหลือกนำเป็นเห็ดผึ้งข้าวสีชมพูคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
แม่จ้าผึ้งข้าวสีชมพูมื้อนี้ได้สิบกว่าดอกจ้ะพี่น้อง ก็ได้เป็นเห็ดบดดินจ้ะเห็ดผึ้งแดงข้ามเนาะ
ครับผม
ผึ้งดำ
ผึ้งดำก็ได้บ่หลายครับพี่น้อง
จ้ะแล้วก็ นี่นะแดงซี่จ้ะพี่น้อง
แดงสี่
มื้อนี้ก็หมานไปตาหนึ่งเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมตัวนี้ก็หมูย่างครับ
กินมาเนแล้ว <laughs>
ถือว่าหมานอยู่ครับพอได้อยู่เนาะ
จ้า
ครับผมสำหรับการหาเห็ดมื้อนี้ก็ได้ตาหนึ่งครับ ได้บ่หลายเนาะ
แม่นจ้ะเต็มตาปูลู่จ้ะพี่น้องบ่ได้เต็มพูนพูนเต็มปูลู่จ้ะ เห็ดผึ้งข้าวสีชมพูเก็บมื้อนี้เป็นมื้อที่สามหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ก็ได้สิบกว่าดอกจ้ะพี่น้องมื้อแรกได้เกือบร้อย
ดินก็อยากแห้งแน่เนาะ
มื้อสอง จ้ะมื้อสองได้ห้าสิบกว่ามื้อนี้ได้สิบกว่าดอกจ้ะพี่น้องก็รอลุ้นกันจ้ะว่าเห็ดอีหยังสิเกิดอีกแน่เนาะ
ครับผม
พิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพ้อกันมื้อนี้กับวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า